ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบทดสอบ ทดสอบ ทดสอบสาย สาย ทดสอบทดสอบ ทดสอบ สายโทรศัพท์ ไอโฟน มันจะเชื่อมต่อได้หรือไม่ครับ ทดสอบทดสอบครับผม ทดสอบ ทดสอบฮัลโหลฮัลโหลสวัสดี ส้มจันทร์บาวรุ่งครับ ทดสอบสายได้ส้มจันทร์เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่ง แต่ทดสอบเสียงว่าใส่สื่อสายไหมมันสิดังบ่บ่ดังมาหลายมือขอบคุณส้มจันทร์ครับผม โอเคเนาะสงสัยสิดังอยู่ ขอบคุณครับ สวัสดี เพื่อนทุกคน เพิ่งเพิ่งทดลองหยุดไลฟ์มาหลายมือแล้ว เดี๋ยวบ่าวลุงทดสอบเบิ่งเด้อส้มจันทร์ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจครับ เดี๋ยวทดสอบเสียงเบิ่งสักแป๊บเนาะ ขอบคุณส้มจันทร์ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจครับ <coughs> ล้นเกล้าเผ่าไทย ศูนย์รวมใจ คนไทยทั้งชาติ ขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝน ใส่โอมพื้นลา ถึงว่าป่าดง พึกไพพงทรงสู้ดันดน ถึงกายมองมน แดดฝนไม่คิดนำพา รวมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมาทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้องทอดแสงเลือนลองผุดพองดังลมโพใหญ่ พระบารมีเป็นที่ลือขานน้ำไกล ฝ่าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี สวัสดียายเกิดครับ เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือใดใดชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นควันมิ่ง พักพิงยามทุกภัยมี ชาวไทยแหนห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้นใครคิดย่ำยี ใต้ฝ่าธุลี ขอพลีชีพแทน สวัสดีครับผม ไม่ได้ไล่มาหลายมือเสียงซื้ออะแดปเตอร์มาใหม่ไหม ขอบคุณส้มจันทร์ขอบคุณ บุญเกิดครับสิบหกครับผม ทดสอบเบิ้งเนี่ย สวัสดีไอ้เกิดจากส้มจันทร์ครับผม แต่ทดลองเบิ้งแม่มันมันมัน เป็นตาไปได้บ่เนาะอาจารย์เกิด กับโทรศัพท์มันหามันห่างเพิ่งเอาไปสอมมากับซื้อสายอะแดปเตอร์เอามา ใส่ iPhone มันมีเสียง เป็นยังไงเนาะเลิกงานเลิกการกันเนาะเนาะตอนนี้เนาะ ทดสอบเสียงเบิ่งซื่อดอกครับขอบคุณเด้อหัวหลอนหน้าเขียวมาเลย <laughs> ร้องเพลงซ่าๆครับร้องเพลงสูงบ่ได้เสียงบ่ไปนะ ในยุคเก้าศูนย์เป็นเด้อพี่น้องเด้อฟังได้ก็ฟังฟังบ่ได้ก็ต้องฟังเด้อ ขอโทษขออภัยถ้าร้องบ่ม่วนทดสอบเบิ่งเป็นไปได้นำหมู่บ่ซั่นน่ะ ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้าพี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อไคล แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง ไอ้หนุ่มรถไถ ใจคอไม่ดี เฝ้าห่วงแฟนพี่สิไปเฟื่องฟุ้ง วัน เจ้าเพลินเสียลืมป้ารุง กินน้ำปรุง เสน่ห์เมืองกรุงเลิศลอย ไทยไร จนผ่านมันหัก อีการ้องทัก พี่ก็ซักเศร้าซอย ห้าปีกว่า ตั้งตารอคอยหรือน้องก้อยไปเป็นเมียน้อยในห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้ง นาน ป้ารุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยา คา สูงขึ้นมาท่วมหัวพี่เอง ขอบคุณเด้อผู้ใดนอนนี่เนาะภาษาอังกฤษครับขอบคุณชมจันทร์เด้อ ว่างจากเลิกทำการทำงานกันแล้วเนาะนะครับเนาะ ทดสอบเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจะเถอะ ฝ่าวนายหนีเด้อ <laughs> เคยนั่งเตะเว้าหลายเลย ฟังเพลงซ่าๆครับยุคเก้าศูนย์เนาะ ไทยไร จนผ่านมันหัก อีการ้องทัก พี่ก็ซักเศร้าซอย ห้าปีกว่าตั้งตารอคอย หรือน้องก้อยไปเป็นเมียน้อยในห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้ารุงทั้งบ้านพี่เฝ้าคอยหา อ พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนหญ้าคา สูงขึ้นมาท่วมหัวพี่เอง ทักทายครับเนาะผู้ใดปุ๊บ ภาษาอังกฤษบ่เก่งเนาะครับเนาะก็ขอโทษขออภัย ขอบคุณชมจันทร์ครับ ขอบคุณบุญเกิดใจดี ทดสอบเสียงมันครับลองบ่ทันเก่งคือเพิ่นดอก ว่าสิหัดลองดอกลองแต่เพลงซ่าๆเด้อเด้อพี่น้องเด้อ กลับมาฟังเพลงซ่าๆอีกเพลงหนึ่งครับ ในยุคเก้าศูนย์เนาะ ลูกทุ่งคนยาก ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับผม ซื้อสายอะแดปเตอร์มาว่าสิไล่มื้อแลงทดลองเสียงเบิ่งก่อนว่ามันดังบ่ ผมจรลอนแรงจากลุ่มน้ำมูล ทิ้งถิ่นดอกคูณเพราะความรู้น้อยต่ำต้อยเพียงดิน เอาเสียงสวรรค์ สร้างสรรค์ด้วยศิลปิน เป็นนักร้องลูกทุ่งพลัดถิ่น หากินกับเสียงเพลง ขอแฟนเห็นใจผมด้วยสักคน ไอ้หนุ่มหน้ามนนักร้องคนจนจะกล่อมบรรเลง ยามไหนมีรักสุขนักเมื่อรับฟังเพลง จะกล่อมควันแม่สาวแก้มปิ่ง ร้องเพลงเบาๆให้ฟัง เพลงนี้ผมร้องจากใจฝากมา จากหนุ่มลูกทุ่งท้องนาพี่ป้านาอาโปรดช่วยเอ็นดู ลูกทุ่งคนยาก ฝากให้คุณอุ้มชู หากเปลี่ยวใจไรคู่ เชิญยอดพระทูฟังเพลงหวานหวาน เสียงเพลง บรรเลงขับกล่อมยามเหงา วิวแววแผ่วเบาแม้ยามคุณเศร้าโปรดจงชื่นบาน ยามในมนมองจะร้องกล่อมควันดวงมานฝากเพลงลมแต่ลอยถึงบ้าน หลับฝันถึงผมสักนิด ทดสอบเสียงครับผม <laughs> ขอบคุณสมจันทร์ครับ ขอบคุณอีกผู้หนึ่งเด้อท่านหูจักเลยครับ ภาษาอังกฤษ เสียงเพลงบรรเลงขับกล่อมยามเหงา วิวแววแผ่วเบาแม้ยามคุณเศร้าโปรดจงชื่นบาน ยามในมนมองจะร้องกล่อมควันดวงมานฝากเพลงลอยตามลมถึงบ้าน หลับฝันถึงผมสักนิด ขอบคุณครับ ฟังไปก่อนเด้อส้มจันเจ้า <laughs> เสียงอาจที่ว่าคือดอกแต่ฟังให้มีความหมายก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ บ่ได้หยุดหยุดไหลมากสองสามมือสี่มือแล้วมั้งนี่ เลิกงานแล้ววะเนาะนี่นอนชมจันเจ้า เพลงอย่างน้อลองได้บ่น้ออีกด้วยนะ เดี๋ยว เพลงใหม่เพลงใหม่ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณ สติกเกอร์จากชมจันทร์ครับ เอาเพลงฟังเพลงซาไปอีกสักหน่อยครับผม ลองเพลงเสียงสูงมาหน่อยครับต้องยุคในเก้าศูนย์นะครับ สุริยันจันทราครับ สุริยันจันทรา จากฟากฟ้ายังมีเวลามาเยือน แต่ใจเธอสิเชื่อเชือน ไม่กลับมาเยือนเหมือนสุริยันจันทรา หรือรังเกียจว่าจน จึงไม่มีคนเข้ามาเมตตา โท เรามันชาวนา ไม่มีปัญญาไปแข่งบุญใคร มองฟ้า เวิ้งว้าง หมด ทางเมื่อเธอจากไกล มองฟ้าไม่อำไพ ในดวงใจ เหมือนไฟ แผดเผา เธอคงลืมฉันแล้ว ช่างเปลี่ยนแนวมาพากจากเรา เมื่อเธอไกลหัวใจเหงา ในใจเรา นั้นเฝ้าแต่คอย บ่าวบำรุง ชาแนล เด้อครับเด้อกำลังร้องอยู่นี่เสียงอาจจะบ่คือฟังไหมมีความหมายกันแล้วกันครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกรับชมครับผม มาฟังเพลงช้าๆในยุคเก้าสิบครับร้องเพลงเร็วบ่ได้ครับพี่น้องครับ อาจจะ ร้องได้ แต่วันกับทุกขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผม มองฟ้า เวิ้งว้าง หมด ทางเมื่อเธอจากไกล มองฟ้าไม่อำไพ ในดวงใจ เหมือนไฟแผดเผา เธอคงลืมฉันแล้ว ช่างเปลี่ยนแนวมาพากจากเรา เมื่อเธอไกลหัวใจเหงา ในใจเรา นั้นเฝ้าแต่คอย ขอบคุณส้มจันเนอร์ขึ้นไล่อยู่บ่เนาะตอนนี้เนาะบ่ได้เข้าไปให้กำลังแรงใจ บ่าวบำรุง ชาแนล ครับทำการทดสอบไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ จากคนเมืองมหาเด้อครับเด้อ มาฟังครับถึงชั่วก็รักจากผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะ คิดไปในสิ่งที่ไม่ดีแต่เขาหลวมตัวไปแล้วก็ให้อภัยกันนะครับ ถึงเธอจะผ่านผู้ชายร้อยพัน ไม่เคยคิดว่าเธอนั้นจะต้อยต่ำ ถึงเธอเป็นคนขายล้างให้เขารูปคำ ใช่ว่าจะทำชีวิตเหลวไหล โทษเธอหมกอยู่กับความโสมม ไม่เคยทับถมให้เธอจมห่วงเหวความใคร เพราะเธอยากไร้ไส้กิ่วเมื่อหิวจำใจ ให้ชายรูปไร้ร่างกายสู้ทน พี่ร่างให้ชายปนเปื้อหวังเงินยาใส เพียงพอใช้จ่ายเมื่อยามอับจน จิตใจของเธอเพลิดพิง กว่าหญิงหลายคน สู้ยอมดิ้นรนพ้นทางอดตาย ฉันขอสมัครรักเธอสักคน จะเป็นน้ำฝนล้างฉโลมคาบข้าวความใคร ไม่เคยจะคิดยามรู้โปรดรู้ดวงใจ ขอฉุดชมสายให้ไกลลงแรม ก็ขอบคุณครับเด้อหลายคนบ่ได้หยุดคุยนำทดสอบซื่อๆแล้วครับเดี๋ยวอาจสิขึ้น คุยอยู่ช่วงสามทุ่มคืนนี้ครับผมพอได้สายอะแดปเตอร์มาใหม่ละ ขอบคุณชมจันทร์ครับ พี่ร่างให้ชายพ้นเปื้อน หวังเงินยาใส เพียงขอใช้จ่ายเมื่อยามอับจน จิตใจของเธอเพลิดพิงกว่าหญิงหลายคน สู้ยอมดิ้นรนพ้นทางอดตาย ฉันขอสมัครรักเธอสักคน จะเป็นน้ำฝนล้างชโลมคาบข้าวความไข้ ไม่เคยจะคิดยามรู้โปรดรู้ดวงใจ ขอฉุดชมสายให้ไกลโรงแรม ยุคเก้าศูนย์เก่าๆก็คงสิคงสิฮู้ครับเพลงเก่าๆเนาะครับ ก็หลายๆคนก็คงสิฮู้ครับรุ่นราวๆคราวเดียวกับบ่าวบำรุงอาจสิ ใกล้สิหกศูนย์แล้วครับอีกสองปีอีกสองปีก็อาจสิได้รับเงินเดือนนำเพิ่นแหละ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับรุ่นเก่าๆคงสิรู้อยู่ครับผม แต่รุ่นใหม่ๆเขาก็สิบ่ถนัดปานใดสิมีเพลงใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งครับสำหรับอสรรักษ์ครับ มอบให้กับทหารที่อยู่แนวชายแดนครับอาจจะเลี้ยวขึ้นมานิดนึงครับผม เสียงบ่ม่วนบ่คือก็ฟังให้มีความหมายเด้อพี่น้องเด้อจากบ่าวบำรุง ชาแนล ครับ ทดสอบว่าโดนนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็สิลงละ พี่เป็นอส เฝ้ารอรักน้องคงไม่อยากเห็นใจ เงินเดือนก็น้อยไม่ปลอดภัยน้องกลัวเป็นไม้นอนหนาว ไม่มีศักดิ์ศรี ไม่มีดาวสาวใดจะคิดเมตตา พี่คอยปกป้องอย่างอาจหาญคุ้มครองหมู่บ้านท้องถิ่น หน้าที่ต่ำต้อยต้อยเพียงดิน ยุพินอย่าพึงนินทา ได้แต่แอบมองจ้องดอกฟ้า วาสนาไม่มี น้องเป็นแฟนนายร้อยนั่งรถจิบน้อยสมกันแล้วนี่อสอจนจน คนอย่างพี่นั่งรถ จี เอ็ม ซี สิบล้อหน้าอายคงไม่สบายไม่สมคุณนายเนื้อเย็น พี่คนตามต้อยต้อย น้ำตาเช็ดหัวเข่า แบกปืนตะเวนชั่วป่าเขาทุกคนจะเล่ามองเห็น โดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงา เฝ้าลำเค็ญเห็นใจพี่นิดคนดี น้องเป็นแฟนนายร้อยนั่งรถจิบน้อยส่งกันแล้วนี่ อสอจนจน คนอย่างพี่นั่งรถ จี เอ็ม ซี สิบล้อน่าอายคงไม่สบายให้สมคุณนายเนื้อเย็น พี่คนตามต้อยด้อยศึกษาน้ำตาจะเช็ดหัวเข่า แบกปืนตะเวนทั่วป่าเขาทุกคนจะเล่ามองเห็น โดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงาเฝ้าลำเค็นเห็นใจพี่นี้คนดี ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผมที่เข้ามาจอบมาส่องเมืองบ่าวบำรุงในค่ำคืนนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณสิบหกล้านดวงตาในขณะนี้ครับบ่าวบำรุง ชาแนล ครับทำการไลฟ์สดจากมุมหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีครับผม ทดสอบเสียงครับได้อะแดปเตอร์มาซื้อหรอ เสียงบ่ม่วนบ่คือก็ขอโทษขออภัยฟังให้มีความหมายกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ฟังอีกสักเพลงหนึ่งนะครับเดี๋ยวบ่าวลุงกับสินันนั้น เสียงแคนจากแมนชั่นโอ้ลองได้บ่เนาะพี่น้องเพลงนี้เนาะ ขอเป็นกำลังแรงใจให้ครับพี่น้องเพิ่นที่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศอยู่ในกรุงดอกกรุงเทพนะครับ ได้ยินเสียงแคนเสียงเพี้ยนเป็นกำลังแรงใจกันครับสู่งานต่อไปครับ เสียงอาจสิบ่คือฟังในความหมายกันเลยนะครับเนาะ ได้ยินเสียงแคนดังลอยแลนมาจากแม่นชัน ไผ่น้อเป่าอยู่หมองนั้น คนไกลบ้านคือเฮาบ่น้อ ทำนองลายลองลายเศร้า ฟังแล้วเหงา คือ